สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปด้วยในรายการ คนมีองค์ค่ะวันนี้เสนอตอน
พวกชอบสอบถามไปเรื่อย
สัพเพเหระไปเรื่อย
ส เพเหระนะ พูดตรงๆแล้วมีเยอะจริงๆ แล้วเจอเนี่ย คือมันไม่มีสาระนะ มา ติดต่อดูดวงกันได้ครับนะตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้สิริกรอภิรัตน์โอ้สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะ และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะ ก็สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ผมอาจารย์ท็อปและท่านอาจารย์โอก็มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมนะ ก็อยากจะมาคุยกันวันนี้มันสัพเพเหระจริงๆ ถามว่าสัพเพเหระด้วยเรื่องอะไร มันมีเยอะครับนะ คือมีผู้คนเนี่ยโทรเข้ามาหาเราบอกว่าอยากจะให้เราเนี่ยไปดูฮวงจุ้ยบ้านให้หน่อย ดูโน่นดูนี่ดูนั่น แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆนี่ก็เงียบหายหายหายมันสัพเพเหระเขาเรียกพวกชอบสอบถามเอาละเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าเรื่องว่ามันคือผมทำทำตรงเนี้ยนะอาชีพคำว่าอาชีพคือทำมาหากินยังชีพนะเลี้ยงปากท้องด้วยอาชีพเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นตรวจองค์ตรวจเทพลงนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีหรือพิธีกรรมต่างๆก็ว่าตามจริง เอาละอืมเดี๋ยวเรามาคุยกันนะ ถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้น มันมีทั้งเพ้อเจ้อและมีจริงเพ้อเจ้อจะทำไม่ได้จะไม่ไม่อยากทำแต่มีจริงอ่ะพอพูดวันหนึ่งอีกวันหนึ่งมาเลยผมเจอของจริงอะนะเจอบ่อยด้วยนะเอาละครับเดี๋ยวจะมาค่อยๆคุยคุยกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายา
ตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายา
เอติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปัทวีคงคา
พระพรห
มหาเทวาคมามิหัง
พรหมาจิตตังปิยังมะมะนาชา
นิตินามาพาทะนามาอาอุเมกามโอปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมา
มุตตมัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหังโอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมเอติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคา
อิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวาคมามิหัง อ่ะวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องสัพเพเหระโดยอาจารย์โอ้ผู้มีประสบการณ์สูงสุดจะมาเล่าให้ฟัง คือมันเหมือนกับว่า มันมีคนโทรเข้ามาหาพวกเราเรื่อยๆนะถามว่าโทรเข้ามาเนี่ยเราเนี่ย บอกว่าดูดวงเป็นอาชีพตรวจองค์ตรวจเทพเป็นอาชีพ เมื่อเย็นนี้ก็มีโทรเข้ามาหาเราโทรเข้ามาหาว่าอะไรรู้ไหมอยากจะให้ดูบ้านให้หน่อยดูบ้านให้มันก็ต้องมีค่าวิชาค่าครูค่าความรู้พูดตรงๆนะก็คือต้องบูชาครูเราก่อนถ้าไม่บูชาครูผมจะไปดูทำไมล่ะครับมาอาชีพของผมมันอยู่กับความมันอยู่กับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าบางคนมองว่าอาอาชีพเหล่านี้ เป็นอาชีพที่ทำเล่นๆ ไม่มีความสำคัญ ก็อย่าติดต่อเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเห็นความสำคัญคุณต้องการว่าบ้านของคุณคุณต้องการศาสตร์จริงต้องการสิ่งพิสูจน์ได้เราก็จะช่วยให้ตรงนั้นได้แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าเราอาชีพของเราเนี่ยมองไม่สำคัญก็อย่ายุ่งกับเราดีกว่านะพูดตรงๆนะหลายๆครั้งหลายๆหนมีคนโทรเข้ามาโทรเข้ามาไม่ได้อะไรมาเล่าเรื่องให้ฟัง บอกว่าอะไรนะบ้านยิ่งอยู่ยิ่งจน
อืม
เออก็ยิ่งอยู่ยิ่งจนเนี่ย
จะมีหนทางแก้ไขยังไง
อืม
แล้วพอบอกไปว่าจะต้องทำยังไง
อืม
ก็ขอวางไปก่อน
อืม
พอรู้ว่า อ่า เรา เรา เราต้องมีค่าใช้จ่ายนะ
อืม
อ่า จะให้ไป จะให้ไปดูดวง คือจะให้ไปถึงที่อ่ะ จะให้ไปถึงที่บ้านเขาเลยอ่ะ
เออ อืม
เราเรียกไม่เกินห้าพัน เขาบอกว่า อ๋อ งั้นไม่เป็นไรค่ะ คือ
อืม
คือเงินแค่นี้กับการที่ว่าคุณยิ่งอยู่ยิ่งจนเนี่ย คุณคิดว่า เอ่อ เอา เอาเป็นว่าเขาถ้าเกิดว่าเขาจนเนี่ย เขาคงไม่มี ไม่มีเงินมาให้เราช่วยละมั้ง
อืมคือผมไม่อยากพูดตรงนี้มากเพราะว่า
อืม
ผมจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งตามประสบการณ์จริงที่ผมเคยเจอมาทั้งหลายเนี่ยมันมีโทรเข้ามาเนี่ยเธอโทรเข้ามาพยายามจะเล่าเรื่อง โทรเข้ามาแล้วบอกว่าจะขอปรึกษาจริงๆคำว่าปรึกษาของเราเนี่ยก็คืออาชีพของเราเนี่ยแหละโดยตรง บางคนเนี่ยอยากจะตรวจองค์ตรวจเทพนะบางคนก็โทรเข้ามาหาเราเนี่ยก็แค่อยากจะมาเล่าเรื่องว่าตัวเองมีองค์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็อยากให้เราเนี่ยช่วยเปิดญาณบารมีให้
มันมันมันแปลกอย่างหนึ่งอาจารย์โอ้นี่ถึงกับว่าอะไรรู้ป่ะ มีคนก็บอกว่าผมอยากจะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
อาจารย์เลยถามว่าสะดวกโทรไหมคะอ่ะโทรนะ โทรคุยคุยกัน อ่ะ อันนี้นะอาจารย์ก็อธิบายไปว่ามีค่าครูอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรวจองค์ตรวจเทพนะอะไรอย่างนี้ เขาก็พยายามจะเล่ามาในสิ่งที่เขาเป็น อาจารย์โอ้บอกว่าให้ไปเล่าในส่วนของตอนที่ว่าคุณโอนเงินมาเพื่อจองคิวแล้วจะได้มาปรึกษาตอนนั้นเลยกับอาจารย์ท็อปซึ่งอาจารย์ท็อปจะเป็นผู้ให้คำปรึกษา
คือ
อาจารย์โอ้ก็บอกไปอย่างนั้น แต่ว่าเขาพยายามจะเล่าให้อาจารย์โอ้ฟังอาจารย์โอ้บอกว่า อ๋อคืออันนี้ส่วนคือที่บอกไปเข้าใจไหมคะ เพราะว่าถึงบอกอาจารย์โอ้ไปอาจารย์โอ้ก็ไม่รู้ เพราะว่าให้ไปคุยกับอาจารย์ท็อปแล้วก็คือตรงนี้เป็นขั้นตอนของการจองคิวแล้วก็โอนเงินเขาบอกว่าอ๋อผมก็รู้ครับผมก็พอจะรู้ครับแต่คราวนี้ผมอยากจะปรึกษาว่าคือเหมือนเขาไม่เข้าใจว่าแบบอะไรวะก็บอกแล้วไงจะปรึกษาก็คือโอนเงินแล้วมาจองคิวแล้วก็มาปรึกษานะคะใช่ไหม
คือเนี่ยแหละ คือ
เออ
คือเปิด
พยายามจะแบบว่าให้อาจารย์โอ้เปิดปากตอบให้ได้อะ
แต่ผมไม่เปิดปากตอบเพราะอะไรรู้ไหมคุณต้องเข้าใจคำหนึ่งระดับมืออาชีพคือทำเป็นอาชีพไม่ได้ทำมาเป็นเล่นมีคนเคยโทรมาบอกว่าดูดูดวงไหมคะบอกว่าดูครับดูดูฟรีๆได้แป๊บหนึ่งได้ไหมหรือว่าดูให้สักหน่อยได้ไหมโดยไม่ต้องเสียตังค์
เขาบอกว่าไม่ใช่เขาบอกว่า ดูแป๊บเดียว ด
อื
ู
ม
ดูดูฟรีได้ไหมคะ ใช่ไหม
อืม
ใช้คำนี้ ขอดูแป๊บเดียวดูฟรีได้ไหมคะ ต้องเสียตังค์ไหมคะ ไม่เสียตังค์ได้ไหมคะ
อืม ผมก็เลยบอกว่าถ้าคุณอยากได้เด็กเล่นคุณก็ไปเล่นกับเด็กบอกงี้แล้วคุณอยากได้มืออาชีพคุณก็มาหามืออาชีพผมพูดตรงๆนะ
อืม
อันนี้พูดพูดพูดตามหลักความจริงก็คือว่าถ้าคุณต้องการแบบจริงจังแก้ปัญหาได้จริงจังแก้ปัญหาได้ไอ้ส่วนนั้นน่ะถูกตรงถูกตรงเกาที่ถูกอ่ะผมก็ดูให้ได้อย่างนั้นน่ะแต่ถ้าเกิดแบบว่าชอบแบบเด็กๆอ่ะผมก็ให้ไปดูกับเด็กเพราะดูกับเด็กคืออะไรรู้ไหมดูกับเด็กเด็กมันไม่รู้เรื่องเออมันมันไม่รู้เอาแค่นี้ง่ายๆดี
มันมันมีประเภทที่ว่าบางทีนะโทรมาแล้วก็จองคิวตรวจองค์ตรวจเทพกับเราเรียบร้อยเลย
อืม อืม
เสร็จแล้วพอตรวจองค์ตรวจเทพไปครั้งหนึ่งปุ๊บอะก็โอนโอนมาแล้วนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วดูดวงเอ้ยดูตรวจองค์ตรวจเทพก็ได้ให้คำปรึกษาไปแล้วเต็มที่เลยแบบเข้าใจแจ่มแจ้งเลยนะพออะไรรู้ป่ะ หลังจากนั้นหนึ่งวัน หรือว่าหรือว่าตอนวางไปเลยนะตอนนั้นอ่ะเขาก็ถามมาอีกแล้วว่าเนี่ยผมมีอาการอย่างเงี้ยใช่องค์เทพมาหรือเปล่าครับ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วอีกวันก็มาถามอีกคือถามทุกวันถามแบบทีเราแบบเอ๊ะ เราตกลงตรวจเทพไปแล้วว่าครั้งหนึ่งอะแล้วมาถ่ายยิบย่อยอะไรอีกแล้วแบบ จนจนต้องคุยโทรศัพท์กันโดยโดยที่ว่าไม่เสียเงินเนี่ยให้แบบอ่ะอยากรู้มากใช่ไหมเราก็อ่ะคุยคุยอยากคุยก็คุยพอคุยไปแล้ว ก็ก็เลยเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าอาจารย์ท็อปก็เลยหงุดหงิดแล้ววันนั้นก็เลยบอกไปว่าโอ้ทำถ้าถ้าคุณเป็นอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือ คือจริงๆอะค่ะการที่คุณสงสัยอะไรบางอย่างอยากจะมีความรู้หรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถ
ต้องทำเข้าไปต้องต้องทำมัน
คือเออ เราเข้าใจว่าคุณอยากปรึกษาผู้รู้ในเมื่อมาถามเราแล้วเนี่ย
เราบอกไปแล้ว
บางบางครั้งเนี่ยไอการที่ว่าจะมีความรู้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่า
ถามย้ำกันตลอด
ถามย้ำปรึกษาหรือว่า อ่าขยันถามคนที่รู้เท่านั้น
อืม
ในเมื่อเขาแนะแนวทางให้แล้วคุณก็คือคือจริงๆนะเอาเอาตรงๆนะ อาจารย์โออาจารย์ท็อปเนี่ยจะมีความรู้พวกนี้ได้ค่ะอาจารย์โออาจารย์ท็อปเนี่ยถ้าไปปรึกษาใครไปถามจี้เขาอย่างเงี้ยนะเขาก็ไม่เล่นด้วยหรอกเขาก็ไม่เอาเขาก็รำคาญทั้งนั้นแหละเราเนี่ยปรึกษาเราไม่ใช่เราหาความรู้ด้วยอะไรรู้ไหมเราหาความรู้ด้วยการ
ทำเองเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่หาความรู้ค่ะ ในอินเทอร์เน็ตมี หนังสือมี
เขาตอบไม่ละเอียด
ไม่ใช่นี่โอ้โอ้โอ้ศึกษาเอาเองโอ้ศึกษาเอาเองบอกถามลองอ่านอ่านในอ่านใน YouTube อ่านในดูใน YouTube ศึกษาในหนังสือมีบอกตำราอะไรความรู้ต่างๆลองสังเกตลองดูลองศึกษาดู ไอการจะปรึกษาผู้รู้อ่ะมันก็ทำได้ แต่เพียงแต่ว่าคุณไม่ต้องเยอะกับเขาก็ได้ เขาจะรำคาญเอานะคะ ทุกคนมีเวลาส่วนตัว ไม่ใช่ว่าคุณสงสัย คุณอยากจะถาม คุณอยากจะคุย อยู่ว่างบ้านอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย แล้วอยากจะปรึกษาตอนไหนก็ได้ แล้วจะจะต้องตอบให้ทุกครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ เข้าใจป่ะ
อืม อืม นี่ไม่ใช่หรอกผมจะเล่าให้ฟัง ผมเอาเอาพูดตรงๆเลยนะ บางคนเนี่ยที่เข้ามาหาเราเนี่ยจะมาดูกับเราเนี่ยในที่เนี้ยคือคุณจะมาถามเราเอาลอยๆมันก็ไม่ได้ เพราะเราไม่ตอบเรื่องลอยๆ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ทำไมผมถึงไม่ตอบเรื่องลอยๆ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นการคุยสัพเพเหระมันเสียเวลาเปล่า แล้วการเสียเวลาเปล่าในที่เนี้ยผมพูดตรงๆเลยนะ มันไม่ใช่เรื่องว่าเราจะอะไรหรอก แต่มันรู้สึกว่าในความรู้สึกตรงนั้นนะมันรู้สึกว่า เออคุณเข้ามาถามเราคุณคุยกับเราเนี่ย แต่คุณน่ะเหมือนกับคุณน่ะจะถามเราเพื่อเอาอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าทำไมคุณไม่ทำล่ะนะ คือถ้าคุณไม่ทำอ่ะ แล้วผมจะไปแก้ยังไงให้
อย่างเช่นอะไรคะ
อืมคือเหมือนกับว่าคุณถามว่าคุณสัมผัสได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่คุณไม่ทำคือคุณไม่รับขัน
ทำอะไร
คุณไม่ทำคุณมัวแต่มาถามว่าผมมีองค์ไหมผมมีองค์อะไร ผมทำยังไง ผมทำแบบไหน แล้วจะให้ผมทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ในเมื่อปอดตอบไปแล้วปรึกษาไปแล้วรอบนึงก็บอกไปหมดแล้วว่าต้องทำแบบนั้น
ก็ก็ยังไม่เข้าใจอยู่งั้นอ่ะ อืม
เราก็จะเพียรถามอยู่อย่างนั้นโดยที่ว่าไล่คำตอบแล้วก็ไม่ใส่ใจอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ถามใหม่ถามใหม่กอกลับไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ถามไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันไม่มีประโยชน์นะ
กอกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยเทปยานเหรอคะ
อืมอืม คือผมจะพูดขึ้นมาคำหนึ่งนะว่า คนเราเนี่ยมันมีสติปัญญา แล้วคนเราเนี่ยอธิบายทีเดียวเนี่ยน่าจะเข้าใจ พอเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ยผมทำรายการคนมีองค์มาเนี่ย ผมทำมาเพื่อมาให้ความรู้คน พอผมให้ความรู้คนเสร็จแล้วเนี่ย คนบางคนอ่ะก็ต้องการความรู้จากผมก็เข้าใจอยู่นะเรื่องความรู้เนี่ยเพราะว่าบางคนเนี่ยมาถึงก็มาถามแนวร่างทรงกับผม ผมบอกว่าร่างทรงแต่ละคนก็มีแนวเป็นของตัวเอง แล้วทุกทุกคนที่ปฏิบัติบารมีสร้างบารมีมาก็ไม่เหมือนกัน จะให้ผมไปบอกแนวของคุณคุณก็มาด่าผมก็มีนะ คนที่แบบว่าผมบอกผมเสกน้ำมนต์มาสามสิบปีรักษาโรคโรคได้บอกผมเอ้าถ้าอย่างนั้นคุณไม่ไปขึ้นกับกระทรวงสาธารณสุขล่ะ แล้วคุณก็ขอใบอนุญาตมาเลยเดี๋ยวมาทำน้ำมนต์รักษาโรคคนไปเลยทำไปเลย แล้วคุณให้แบบเป็นที่ประจักษ์แก่สามโลกไปเลยอะไรเงี้ยเขาก็แบบเงียบ คือเวลามันมากอ่ะพอเวลามันมากคนเราเนี่ยผมพูดอย่างหนึ่งอยากอยากรู้จักคนมีองค์ อยากเข้าหาคนมีองค์หรืออยากจะทำอะไรเกี่ยวกับคนมีองค์เนี่ย คุณก็ต้องปฏิบัติให้เหมือนเขา หรือคุณต้องทำให้ถึงเขา หรือคุณจะต้องฝึกฝนตัวเองเพื่อให้ถึงขั้นแบบเขา ไม่ใช่ว่าคุณจะมานั่งถามอยู่ตลอดเวลาถามคืออะไรรู้ไหมถามว่า เออผมควรจะทำยังไงทำแบบไหนทั้งที่ว่าบางทีมาตรวจกับผมเสร็จผมบอกว่า
ก็บอกไปหมดแล้ว
ก็บอกไปแล้วพอบอกไปแล้วบางทีมันรู้สึกว่าเขาเองหัวกวงอ่ะผมพูดไม่ถูกละหัวกวงในที่นี้ก็คือว่าไม่จำไม่จำแล้วก็ไม่ใส่ใจ ผมเนี่ยไม่มีเวลามาสอนคนตลอดทั้งชีวิต ผมมีเวลาสอนเป็นช่วงๆ แล้วผมก็มีกิจกรรมอย่างอื่นที่ต้องไปทำคือตรวจองค์ตรวจเทพมั่ง ดูคนด้วยพลังจิตมั่งไปลงนะหน้าทองมั่งไปทำพิธีกรรมมั่งไม่ใช่มันมีเวลาแบบมานั่งคุย
ตอบคำถาม
เออ ไม่ใช่มีเวลาแบบว่ามาโทรเข้ามาแล้วมาถามผมแบบสัพเพเหระ ผมบอกว่าเวลามาดูกับผมเนี่ย หรือจะคุยกับผมเนี่ยเอาแค่ใจความสั้น
<chuckles> อาจารย์ท็อปฮอตฮิตค่ะมีแต่คนรุมอยากถามอะ
ๆใช่ พอถามเสร็จแล้วอ่ะคือ คืออยากรู้ความจริงคุณก็ต้องฝึก ผมพูดจริงนะบางคนพูดกับผมอวดผมว่ารู้ไหมผมอยากช่วยผี ผมมาช่วยผีสำเร็จมาเยอะแยะแล้ว ผมบอกว่าคุณช่วยผีด้วยวิธีไหน คุณช่วยผีด้วยศาสตร์อะไร ตอบผมไม่ได้
แล้วยังไง
ผมบอกว่า เอ้า งั้นคุณสวดมนต์ให้ผมฟังหน่อย สวดไม่เป็น แล้วคุณรู้ไหม ผม ผมนั่งมองเขา ผมมองแล้วผมเวทนา บางทีผมเวทนาไม่เวทนาอะไร บอกว่าตัวเองเก่ง แต่ผมถามแนวไม่มีแนว บอกว่าผมถามว่ารู้ไหมว่าว่าช่วยยังไง เขาบอกไม่รู้ แล้วบอกว่าคุณช่วย คุณช่วยได้ยังไง ผมบอกว่าคุณลองไปสวดมหาจักรพรรดิหลวงตาม้าแล้วแผ่เมตตาสิ ผมบอกผมผมนั่นคือผมชี้ทางสว่างให้นะ คือคุณคุณอยากทำในแบบของคุณ แต่คุณไม่ฝึกฝน ผมจะไปช่วยอะไรได้ หลวงตาม้าแห่งวัดท่าเมืองนะเนี่ย ท่านเนี่ย สวดมหาจักรพรรดิแล้วแผ่ให้ได้จริงๆ ท่านพูดขึ้นมาคำหนึ่งมีเพื่อนเป็นผีดีกว่ามีเพื่อนเป็นคน ท่านพูดขึ้นมาคำนี้ ท่านบอกว่าถ้าสวดให้มันแล้วเนี่ย อะไรที่มันจะช่วยได้ผีจะช่วยได้เนี่ย มันช่วยทันที ถ้าคุณคิดจะช่วยผี ผมบางทีบางทีผมวางวางโครงนะไม่ใช่อะไร ผมกำลังลองใจเขาอยู่ ว่าวิธีช่วยผีอย่างต้นน่ะ แบบปฐมแบบวิปฐมง่ายๆสุดอ่ะคือยังไง
อืม
คือวิธีของหลวงตามามาทำเมืองนะก็คือสวด
สวดมหาจักรพรรดิ
อืม นะ แล้วแค่คาถามหาจักรพรรดิคุณยังสวดไม่ได้ แล้วคุณบอกคุณช่วยผี ผมก็เลยงงไงไปกันใหญ่เลย ไม่ใช่งงอะไรนะ โถ โถ คนเราเนาะจะแสดงความรู้ออกมาทั้งทีทำไม ไม่แสดงไอ้สิ่งที่มันมี กลับไปแสดงไอ้สิ่งที่มันไม่รู้
อืมอืม
เอาจริงไหม คือตัวเองอะรู้อะไรแล้วแสดงไปอย่างนั้น ไม่ใช่ตัวเองไม่รู้แล้วไปแสดงจริงไหม
อืม
แล้วอยู่ต่างศาสนาด้วยนะ จะไปช่วยผีเนี่ย คือ ไม่ใช่พุทธอะไม่รู้จะพูดยังไง
อืม
อ่า
ก็ก็เคยบอกเคล็ดลับไปแล้วว่าจะต้องสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม
คือ ไม่เอา ไม่เอา
ทำไม่ได้แต่อย่าช่วยผี
อืม แต่อยากช่วยผี ผมก็เลยบอกว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าช่วยผีช่วยยังไง อืม ถ้าคุณยังกระจายพลังงานยังพลังงานในรูปแบบจักรพรรดิไม่ได้ เรื่องช่วยผีก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำพูดตรงๆเลยนะแค่
อืม
แค่สวดมหาจักรพรรดิไม่ได้นะโมพุทธายาพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนภราสีสหัสสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิถ้าสวดบทนี้ไม่ได้ และอีกบทหนึ่งที่ต้องแผ่พลังงานให้ผีสเพพุทธาสเพธัมมาสเพสังฆาปรปตาปเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสถ้าสวดสองบทนี้ไม่ได้เลิกครับช่วยไม่ได้จริงๆหรือทุกคุณสวดมนต์ได้อะไรได้ก็จริงแต่ถ้าคุณไม่แผ่ให้เขาก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะบอกว่า สวดช่วยผี อันนี้มีเยอะมีเยอะมากๆผมก็เลยถามไงคือผมจะชอบทดสอบคนคนที่นี่คนที่มาบอกผมว่าช่วยผี ผมก็เลยบอกว่างั้นผมจะทดสอบคุณนะ ถ้าคุณตั้งรับผมได้แปลว่าคุณคุณช่วยจริง แต่ถ้าคุณตั้งรับผมให้ได้นะผมหัวเราะหลายครั้งแล้วแล้วก็ นอกจากหัวเราะแล้วผมก็รู้สึกว่า เวทนา ยังดีมีสัญญา นะเป็นจริงๆนะ อาจารย์โอเห็นไหม บางทีอาจารย์ท็อปเนี่ย มีคนบอกอาจารย์ท็อปโอ้ยเก่งอย่างงู้นอย่างนี้อาจารย์ท็อปก็เลยต้องทดสอบหน่อยเวลาผมทดสอบมันจะมีวิธีของผม คือคนที่ทดสอบจะรู้เอง รู้นี่คืออะไรรู้ไหม
อย่างเช่นอะไรคะ
คือบอกว่าเอางั้น คุณลองคุยได้ว่าคุณลองคุยสื่อสารได้ว่าเขาว่าไงมามั่ง อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
แล้วเขาว่าไงคะ
นิ่ง
อันนี้อะไรคุยโทรศัพท์หรือว่าไงข้างต่อต่อตัวเลยป่ะ
ตัวต่อตัว
เห็นหน้ากันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ผมผมจะทดสอบทุกคน
เขาเขาถามว่าอะไรนะ
เขาบอกในตัวเขามีอะไร
อืมแล้วท็อปถามว่าอะไร
เขาก็หยิบเศียรมาหนึ่งแล้วให้จับไป แล้วอาการเขาก็ออกมาโอเห็นใช่ไหม
ใครอ่ะ
จับหมวกไง
อ๋อเออทำไม
แล้วเขาบอกเขาเขาบอกเขาไม่มี
อืม
แล้วผมให้เขาจับแล้วเขาออกอาการไหม
ร้องไห้
ร้องไห้ไหม
ร้องไห้โฮเลย
เออ
น้ำตาไหลเลย
อ่าก็นั่นไงผมทดสอบคนไงแต่ผมจะผมถามว่าผมมีวิธีทดสอบคนไหมผมมีวิธีแต่ถามว่าผมจะบอกคนนั้นไหมไม่บอกถามว่าไม่บอกเพราะอะไรเพราะว่าผมรู้เองมันรู้อยู่แล้วแต่แค่เพียงผมรอเวลาว่าเขาจะเขาจะจริงไหมเท็จไหมขนาดไหนอย่างไร คือวิธีทดสอบพวกผู้คนที่มีอะไรแบบเนี้ยผมมีวิธีหลายวิธีแต่แค่เพียงว่าคนไหนจะเข้าใจผมและจะเข้าถึงถ้าคนนั้นยังอยู่กับผมนะอยู่ใกล้ๆผมผมพาออกมาหมดทุกคนนะครับแต่แค่เพียงว่าจะออกมาได้หรือไม่ได้นั้น
ออกมาจาก
ออกมาจากในพลังงาน ตรงนั้นอาจารย์โอก็เห็นกับตาถึงกับร้องไห้ก็มีเยอะแยะ ถึงกับน้ำตาร่วงก็มีเยอะแยะคือ
อืม โอ้แต่แปลกอาจารย์เขาเป็นความสามารถพิเศษหรืออะไรไม่รู้อาจจะเป็นพรสวรรค์มานะคะแบบว่า เรื่องเกี่ยวกับสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นกับเทพกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้คนมีอาการแปลกๆเนี่ยแบบเหมือนแบบองค์จะลงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแค่แบบว่า อาจารย์ท็อปสวดบูชาอะไรบางอย่างอะ แล้วอาจารย์ท็อปแค่ไปแตะตัวเขาอาจารย์ท็อปแค่แบบว่าให้เขาจับเทวรูปอย่างเงี้ย บางคนก็ร้องไห้
อืม
บางคนก็ตัวสั่น
อืม
อะไรอีกอะ บางคนเต้น
ขนลุกมั่งเออมันแล้วแต่คน
ลุกขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็กรี๊ดกรี๊ดก็แล้วแต่คน
เออร้องไห้แบบอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ
อืม คือผมผมถึงได้พูดว่ามีหลายคนบอกผมว่าเขาสื่อเทพสื่อวิญญาณแต่ผมอะ
อืม
อยากจะทดสอบสำหรับคนที่ทำแบบนั้นจริงๆทดสอบในวิธีอะไรมันมีวิธีของผม ทำไมถึงมีวิธีเพราะว่า เฮ้ยนะ ผมศึกษาเรื่องนี้มาไม่ใช่น้อยเอาแค่นี้แหละอืม
ลองเราทำให้ดูได้ไหมตอนนี้ได้ไหม
ไม่ไม่เกี่ยวเรื่องตอนนี้ทำไม่ได้ต้องนอกจากว่าคุณต้องไปดูในตามคลิปอ่ะแล้วจะรู้เองอ่ะ
คลิปอะไร
คลิปต่างๆคลิปไม่ว่าจะเป็นคนมีองค์คนมีองค์แบบไล่ของอะไรเงี้ยจะรู้เองอ่ะ มันจะรู้ของมันเองนะอาจารย์ท็อปไล่ของอะไรเงี้ยหรือว่าอาจารย์ท็อปแบบครอบเศียรอะไรเงี้ยมันแล้วแต่หรือว่าอาจารย์ท็อปลงแม่กาลีอะไรเงี้ยติดต่อสื่อสารเงี้ยมันมันเป็นวิธีของผมเองคือวิธีเหล่านี้มันเป็นวิธีที่ฟ้าประทานนะ ฟ้าประทานอะไรเนี่ยเขาจะประทานของเขามาเองนะแต่บางคนน่ะบอกผมอะไรเงี้ย
มันมันไม่ใช่เรื่องจิตวิทยาด้วยนะเรื่องแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่แบบว่าแค่สวดมนต์แล้วจับจับเขาแล้วก็แบบมีน้ำเสียงที่แบบว่าเหมือนไปกระตุ้นอารมณ์เขามันไม่ใช่ทางวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
มันเป็นเรื่องของสแกนเนอร์คือพลังจิต
พลังจิตล้วนๆเลยแหละ
อืม อ่ะติดต่อตรวจองค์ตรวจเทพดูองค์ดูเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก
ใครก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาหาเราอยากจะปรึกษาหรือว่าให้ช่วยเหลืออะไรนะคะ มีเหตุขัดข้องอะไรอะไรอย่างเงี้ย ข้องใจอยากจะแบบแก้ไขปัญหาชีวิตหรือว่าอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะคะ แต่ว่าต้องรู้ก่อนว่าจะต้องเข้ามาถามค่าครูด้วยไม่ใช่ว่ามาปุ๊บอยากจะถามปั๊บแล้วได้คำตอบทันทีเป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกอย่างต้องมีค่าครูนะคะ เพราะเราทำเป็นอาชีพนะคะเป็นมืออาชีพ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มาได้ไม่ได้มานั่งเล่นเป็น
เล่นนะครับนะไม่ร่างไม่ได้เป็นเด็กนะครับนะ
เด็กเล่นขายของอะไรอย่างนี้นะ
อ่ะ
คือติดต่อมาเนี่ยสอบถามค่าครูก่อนได้ไหมคะเออแบบว่าต้องทำยังไงบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยถึงจะแบบอยากจะช่วยนะคะจริงๆแล้ว
อ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ